ของเธอนั้นปิดกันเอาไว้ไม่ให้ฉันแทนที่ใคร ใครที่เธอคิดถึง แม้ว่ารอยยิ้มที่มีให้กันจะงามแค่ไหน ก็ดูเหมือนห่างไกลมันไม่ใช่ฉันที่เข้ามาแทนที่ใคร ใครที่เธอคิดถึง ทุกวัน ยังปวดใจทุกครั้งที่คิดถึงเธอ ไม่มีที่ให้ฉันอยู่ในหัวใจ แต่ใจเธอไม่เคยลืมเขาแม้ว่าเธอมีฉันอยู่ข้างกายเธอเป็นเหมือนดอกไม้ แค่มองก็สุขใจ แต่ไม่อาจคว้าไว้ข้างกายทำเท่าไรก็ ว่าง
เผ่าพาวฮาทาน โพคาฮอนทัสเดินเข้ามา ทุกคนมองโพคาฮอนทัส โพคาฮอนทัสมองทุกคนแล้วอึ้งไป เศร้าใจ คิดว่าทุกคนไม่เข้าใจ แต่ต้องยอมรับเพราะเป็นสิ่งที่ต้องทำ
พรุ่งนี้ข้าจะไปอังกฤษ ข้าจึงจะมาลา
ดูแลรักษาตัวเองด้วย โพคาฮอนทัส โมซา
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
เราช่วยไว้ไม่ได้ วันนั้นหลังจากที่กลับมาจากไปพบเจ้า พวกมันจับตัวโมซาไว้แล้ว
โพคาฮอนทัสเสียใจทรุดลง แล้วจึงตั้งสติได้ ตัดสินใจลุกขึ้นยืน
ข้าต้องเตรียมตัวไปสักที
โพคาฮอนทัส ยาม ที่ดวงตะวันฉายแสง แม่น้ำไหลรินกำเนิดชีวิต ด้วยวิญญาณอันยิ่งใหญ่ จงรักษามันไว้ ให้ท่านนำพา อยู่ร่ วมกัน
จิตวิญญาณของทุกคนจะอยู่กับเจ้า ตลอดไป
ท่าเรือเจมส์ทาวน์
ในฐานะลูกสาวของหัวหน้าเผ่า ฉันยินยอมจะเซ็นสัญญา มอบดินแดนแห่งนี้ให้อังกฤษ ฉันเบื่อที่จะต้องอยู่ที่นี่ ฉันอยากไปใช้ชีวิตที่อังกฤษ
ในที่สุดก็หูตาสว่างสักทีนะ
แต่มีข้อแม้ว่า ฉันจะยินยอมต่อหน้าพระราชาเท่านั้น
ได้ ตกลงตามนั้น
โพคาฮอนทัสเดินไปทางบริเวณจัตุรัสเจมส์ทาวน์ แอนเดรียใส่ผ้าคลุมเดินออกมาชนโพคาฮอนทัส ผ้าคลุมหลุดออก แอนเดรียเป็นไข้ทรพิษ
ช่วยฟังฉันก่อน
หยุดพูดฉันไม่ฟัง
ฉันขอโทษที่
ฟัง กันไม่รู้เรื่องหรืออย่างไร
ฉันขอให้เธอ ฟังก่อนได้ไหม ที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้ตัวที่ฉันทำมันผิด รู้ที่ทำนั้นเลวร้าย ต่ำทรามเห็นแก่ตัวชั่วช้า ขอสัก ครั้ง หนึ่ง ช่วยฟังกันว่าตัวฉันเสียใจ
ฉันคิดว่า ถ้าฉันทำลายเธอได้ ฉันคงจะรู้สึกดีขึ้น
คุณโรบอย่าเข้าไปใกล้ครับ เดี๋ยวจะพานติดโรคร้ายเอา
แต่กลับเป็นฉันเองที่ถูกทำลายลงไป จนไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว
โรบกลับเถอะ
ฉันกำลังจะตาย ยิ่งเข้าใกล้มันเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งเห็นภาพวันนั้นชัดขึ้นมา
โรบเรากลับกันเถอะค่ะ
สงครามนี้ทำลายทุกคน พวกสัตว์มันยังฆ่ากันเพราะจำเป็น แต่ดูเราสิ
เรเบคก้า
ฉันจะตายไปอย่างไร้ค่า และสักวันหนึ่งเธอก็จะตายไปอย่างไร้ค่าเช่นกัน